หนึ่งในนี้มีไก่ย่างโลตัสสูตรเชฟพฤกษ์เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยอยู่ และอีกอันจากเชฟ น่าจะอีสานบ้านเฮาค่ะ
ของผมก็อร่อยนะ
ของเราเชฟอะไรนะ
เชฟกระทะหลุด
น่ากลัวมากว่างอยู่หรือเปล่า
ว่างค่ะ
พี่จะให้แยกว่าอันไหนคือของเชฟตัวจริงนะ คิดว่าแยกออกไหม
ดูจากหน้าจะต้องลองชิมค่ะ อืมอันนี้หอมมันนุ่มๆฉ่ำๆดีค่ะ
อ่ะอีกหนึ่งอันอย่าเพิ่งตัดสินใจ
อันนี้ออกไปทางขมน่าจะย่างนานเกิน
ไม่ชอบหรอขมๆอ่ะ
ชอบอันนี้มากกว่า
หวานเป็นลมขมเป็นยานะ
ไม่เป็นไรค่ะหนูกลัวเป็นมะเร็ง
มาคนเดียวหรือเปล่า
มากับเพื่อนค่ะ
เพื่อนอยู่ไหนแล้วอ่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนชิมบ้าง มาเรามีวิธีดูไก่ยังไงว่าอันไหนเป็นของเชฟตัวจริง
ดูดมชิมดูค่ะ
ไก่นะ
ไก่ใช่หนูชอบกินไก่
อยากลองอันไหนกันคะ
อันนี้ก็แทนแทนเข้มๆดีนะพี่
หนูพูดถึงไก่อยู่ใช่ไหมลูก
ใช่ไก่ หนูใช้มือได้ไหม
ใช้ได้ค่ะ เฮ้ย
คำใหญ่ไหมอ่ะ
ไม่ใหญ่ค่ะกำลังพอดีน่ารัก อร่อยไหม
อร่อย
เยี่ยมเลยเหรอ
เยี่ยม
อ่ะอีกอันนึง อันนี้คือที่บอกว่าดูดมชิมดูดใช่ไหม
อืม อืมอันนี้แซ่บไปอีกแบบ
คิดว่าฝั่งไหนเป็นของเชฟตัวจริง
ฝั่งนี้ค่ะ
ฝั่งนี้เหรอ
หนูชอบกินแบบนี้อ่ะไม่ไหม้เกรียมๆขม
รสชาติประจำเดี๋ยวเราขำอะไร <laughs> แล้วเพื่อนชอบแบบไหน
แบบนี้ค่ะ
อันเนี้ยถูกต้องของเชฟตัวจริง แต่อันเนี้ยถูกใจหนู <laughs> ชิมไก่ให้พี่หน่อยได้ไหม
ได้
อยากชิมจานไหนก่อน
จานนี้ก่อน
ถ้ายังไม่ชิมเนี่ยเดาได้ไหมว่าอันไหนของเชฟ
น่าจะอันนี้ค่ะ
ยังไง
ชุ่มฉ่ำดีค่ะ แล้วก็แซ่บด้วยค่ะ
อ่ะชิมอีกหนึ่งอัน ทำไมทำหน้าอย่างนั้น
มันมีรสชาติออกขมๆปลายๆค่ะ เชฟน่าจะไม่ทำไหม
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เพื่อนชิมบ้าง มาอยากชิมฝั่งไหนก่อนคะ
ๆฝั่งนี้ก่อน
เป็นไงคะ
หอมกลิ่นเครื่องเทศค่ะอร่อยแล้วก็นุ่มค่ะ
อ่ะอย่าเพิ่งตัดสินอย่าเพิ่งตัดสินอีกอันนึงก่อน
มันขมนิดๆเหนียวนิดหน่อยค่ะ
เราชอบอันไหนมากกว่า
ก็น่าจะเป็นอันนี้ค่ะเพราะอันนี้นุ่มกว่าแล้วก็อร่อยกว่า
ไหนของเชฟตัวจริงนะ
ด้านนี้ค่ะ
ถูกต้องทั้งคู่ ใครชอบแบบไหนไม่รู้ แต่ถ้าชอบไก่ย่างสูตรพิเศษอร่อยจากเชฟกระทะเหล็กตัวจริง ต้องลองนี่เลย ไก่ย่างสูตรเชฟพฤกษ์แซ่บกลมกล่อมเนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำ หอมเครื่องเทศสไตล์ไทย แล้วไม่ต้องไปไกลที่ไหนมีที่นี่เลยโลตัสสวรรค์คนรักไก่ย่าง แล้วสูตรพิเศษมีขายวันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้นะคะ ตัวใหญ่เต็มคำขนาดเนี้ยหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทเอง รีบมาลองเลย ส่วนเชฟตัวปลอมของเราวันนี้ ไปแข่งไหมเชฟกระทะเหล็กอะ
รอบหน้าเดี๋ยวเจอกัน
เออยังจะไปอีกเนาะ